อ่ะข้อที่สามเขาบอก human human คือใครลูก human human ก็คือมนุษย์ เออมนุษย์เนี่ย ยังไงมนุษย์ทำอะไร
มาแล้วเชอร์
มนุษย์ being need oxygen need นะคะ oxygen in order to จุดจุดจุด need แปลว่าต้องการ ต้องการออกซิเจนนะคะ เพื่อ in order to เนี่ยมันจะแปลว่าเพื่อเพื่ออะไรนะคะอ่ะ in order to เราต้องการออกซิเจนเพื่ออะไร survey แปลว่าสำรวจ survive เอาชีวิตรอด surrender ยกเลิก เกี่ยวไหม service แปลว่าอะไร บริการอ่ะเราต้องการออกซิเจนเพื่ออะไรคะ เพื่อตอบได้อย่างเดียวเลย เอาชีวิตรอดค่ะ ข้อที่สี่นะคะ when water เมื่อ อันนี้ไม่ใช่คำถามนะคะลูก อันนี้มันจะเป็นแบบว่า เมื่อมันเป็นคำเชื่อม เพื่อบอกว่า เฮ้ย เมื่อนั้นเมื่อนี้อะไรประมาณเนี้ย เมื่อน้ำจุดจุดจุดมันจะ become ice มันจะ become become became become แปลว่า กลายเป็น น้ำมันต้องเป็นยังไง มันถึงจะกลายเป็นไอซ์คะลูก
ขอบคุณค่ะ
เมื่อน้ำมันมีคำว่า melt มีคำว่า freeze มีคำว่า boil มีคำว่า dilute melt แปลว่าอะไร ละลาย freeze แปลว่าอะไร แข็งตัว boil แปลว่าอะไร ต้มเดือด อ่ะแปลว่าเดือดก็ได้ dilute แปลว่าเจือจาง เมื่อน้ำมันอะไรมันจะกลายเป็นน้ำแข็งลูก น้ำก็ต้องเป็นไงคะ แข็งตัว เออคนนี้ตอบได้เนาะ อ่ะสิบสอง I am just ฉันเพิ่งจะ just แปลว่าเพิ่งจะ เออ I am just so ฉันเพิ่งจะวันนี้ วันนี้ฉันเพิ่งจะอะไร I don't feel like doing anything at all เออวันนี้ฉันเพิ่งจะรู้สึกอะไรมากๆ I don't feel like ความรู้สึกของฉันไม่ feel like ไม่อยากทำ ถ้ามันเป็นบอกว่า feel like doing มันจะแปลว่าอยากทำคำว่า feel like doing อ่ะ feel like swimming อยากว่ายน้ำนะ รู้สึกอยากว่ายน้ำอันนี้ feel like doing ก็คืออยากทำตอนนี้มันมีคำว่า don't ด้วย do not แปลว่าไม่รู้สึกอยากทำอะไรเลย ดังนั้นวันนี้ฉันเป็นอย่างไรจ๊ะ I am just so จุดๆ today I don't feel like doing anything at all วันนี้ไม่ได้รู้สึกอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งแสดงว่าวันนี้เรา just so Lazy ไหมขี้เกียจเออ diligent แปลว่า ขยัน ถ้าเราไม่อยากทำอะไรเลย แสดงว่าเรารู้สึก lazy นะคะ active ก็กระตือรือร้นนะ active นะคะ hungry คือหิว อ่ะ ข้อ สิบสาม we need to buy many things นะคะ we need to จำเป็นต้อง need to จำเป็นต้องซื้อ many things นะ ซื้อของหลายอย่าง go to ดังนั้นเราต้องไปไหนจ๊ะ ตอบได้อย่างเดียวคือ supermarket อ่ะ เราคงไม่ไปสวนสนุก amusement สวนสนุกเนาะ ไม่ไปนะ เออ laundry shop แปลว่าอะไรจ๊ะ laundry shop แปลว่า ซักอบรีด
ร้านซักรีดเหรอ
เออ ซักรีด ร้านเป็นร้านนะ เป็นร้านซักรีดนะ shop เนี่ย ซักรีด <laughs> ร้านไม่ต้องเอาไมก็ได้นะ ข้อสามมันคืออะไรลูกความหมาย โรงอะไร garage โรงรถ garage นะคะ อยู่ในบ้านเรา อ่ะโอเค